วันนี้จะมาทดสอบมีดแมคโครนะครับ ยี่ห้อตองเก้านะครับ แต่อันนี้เป็นใบเลื่อยนะครับ ผมย่นคอเรียบร้อยนะครับ สไตล์ผมต้องย่นคอนะครับ ผมเน้นมีดเบานะครับ วันนี้จะลองมาสะกิดให้ดูนะครับ ว่าตัดแบบสะกิดนะครับ จะเป็นแบบไหน ผมเองก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีดใบเลื่อยใช้แต่ใบกบ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าคมไหม สุดยอดเหมือนกันนะครับ ใบเลื่อยก็คมกริบเลยนะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกว่าไงนะครับคือมันเบามือมากเลยครับ แค่กระตุก ข้อมือครับ มันก็ออกเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ครับ ลากยาวก็ได้ครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากรู้วิธีการลับนะครับ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปให้อีกทีนะครับ เอาให้ละเอียดเลยนะครับ เอาแบบใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ ผมตัดยางครับ500-600ต้นนะครับ ผมไม่เคย กลับมาลับมีดใหม่นะครับ ผมใช้เล่มเดียวแล้วก็ทีเดียวนะครับ ใช้แค่หนังถุงมือฝนนะครับ นี่ครับ ลากยาวก็ได้ครับ ผ่านนะครับ สำหรับ ตองเก้าใบเลื่อยนะครับ ผ่านสุดยอดครับ